แต่ก่อนผมไม่ชอบพี่ไม่ชอบกินเฉาก๊วยพี่เคยกินครั้งหนึ่งเคี้ยวเข้าไปคำแรก
โดนทราย
มันเจอทรายมาไม่รู้มาไง
มัน
เอาละฮะ
ว้าวว้าวว้าวอันนี้สั่งมากี่แก้วเนี่ย
นี่ไงคุณรัชนี
ครบนะ
คนละเช็ดนะ
เห็นไหม
อร่อยเดียวช่วงนี้เราลดความอ้วนกัน
ณเวลานี้เราก็อยู่ที่ในพื้นที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะ คะ
No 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 เราอยู่ที่เมืองชากังราว
อะไรดังคะกำแพงเพชร พลุเฮ้ยไม่ใช่
ชากังราวชาวกล้วย
เฉาก๊วย เฮ้ยไม่ใช่เฉาก๊วยนี่มันเต้าหวย นี่มันเต้าหวยนะพี่
เฉาหวย
เฉาหวย
อุ้ย ร้านนี้คนเยอะ
การจราจรติดขัด
ร้านนี้คนเยอะมากจ้า
โอ้โหดูดิน่ารักไหมแจ็คกี้อ่ะจัดที่ให้ด้วยอ่ะ
อึ๊บ
อยากเติมน้ำตาลให้ชีวิต
พามากิน เต้าหวยเขาเฉาก๊วยเฉาก๊วยเขาบอกว่าร้านนี้เฉาก๊วยดังอ๋อเหรอครับ
เป็นอะไรอะคะเต้าหวยเหรอคะ
ขอบคุณครับ
เต้าหวย
เอ้าไม่ใช่เฉาก๊วยเหรอครับ เอาจริงๆ
ร้านนี้เขาจะขึ้นชื่อตัวนี้
เรื่องเต้าหวยอะนะ เอา เดี๋ยวเจ้าแจ็ค
เต้าหวย
เฮ้ยตกลงจะกินเฉาก๊วยหรือกินเต้าหวยครับ
ไอ้นี่เขามีทั้งเฉาก๊วยมีทั้งเต้าหวยเลยแต่ไอเนี้ยก็อร่อย
อ๋อ
Signature
ร้านนี้คุณพี่เขาแนะนำเต้าหวยชากังราว
แต่ต้องจ่ายเงินก่อนนะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเราได้ยินเฉาก๊วยชากังราวเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะผมว่านะ
อืม
สร้างแบรนด์จนคนนึกถึง
อืม
จนคนแบบว่าเอ้ยมากำแพง นึกถึงอะไร <laughs> เฉาก๊วยใช่ไหม
เอ อใช่ใช่
คนนึกถึงอันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จของการสร้างซอฟต์พาวเวอร์นะเป็นตัวอย่างแต่อันนี้พี่เขาแนะนำ
ใช่ ได้จ่ายตังค์ก่อนค่ะพี่
เต้าหวย เอาเหรอ
<laughs> ต้องเข้าคิวเดี๋ยวลักทรัพย์
เอา นึกว่าเขาให้กินแล้ว
ยัง
เอา
อันนี้กินฟรีกินฟรีจนติดนิสัยได้คุณนะ <laughs> ไม่ได้
เดี๋ยวพี่เขาให้แล้วพี่เขาถวายแล้ว
ไม่ได้พี่กำภูเดี๋ยวเด็กเขาจะ โดนว่าเอาไปเลือกก่อนไปหนูออนไปเลือก
เฮ้ยตรงนี้เป็นเต้าหวยแน่ๆตรงนี้เป็นเต้าหวย
ตกลงกินได้เลยไหมเนี่ย
เอาเต้าหวยมาสอง
เอาเหรอ
แสดงว่าไม่ใช่เฉาก๊วยเฉาก๊วยต้องมี
เอาเต้าหวยมา
เฉาก๊วยที่เขามีแต่
เอามาสองที่ค่ะ
นี่ได้คุยกันไหมสองคนนี้ได้คุยกันไหมเนี่ยฮะ
จ้ะ เอาใครจะเอาอะไรเร็วเอาหนูออน
ไอคนนี้อยากกิน
โอ้ย เรื่องเยอะจริงๆเลย
เอามา
คนนี้เขาอยากกินนะ
คนหนึ่งจะกินเฉาก๊วยอันนี้พามาร้านเต้าหวย
มันอวยๆเหมือนกันนะ
สลับอวยเอามันก็ได้
โอ้ยเวรกรรม
เอามาเถอะแหม
ไม่เอาไม่เอา
แต่ที่นั่งเขาแบบสบายมากเลยนะคะดูสิ ที่นั่งสะดวกสบายดิฉันก็กันร้อนเต็มที่เลย
แต่ที่นี่ดีตรงมันไม่ร้อนเนี่ย
แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ แล้วก็ เราก็จะได้นั่งกินขนมหวานกัน
มันโรงงานใช่ไหมแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขามีร้านนี้หรอ
ขน มทุกชนิดไม่ใส่สารกันบูดผลิตใหม่สดทุกวันซึ่งก็ดีมากเลยนะ ผลิตสดใหม่ทุกวัน
ร้านนี้เหมือนเป็นร้านเบเกอรี่ดังของที่นี่ไงแล้วเขาก็จะมีหลายผลิตภัณฑ์
อ๋อ เป็นเบเกอรี่ที่ดังมากนะคะในเมืองกำแพงเพชรนะ ชื่อร้านคิมลี่ใช่ไหมคะ คิมลี่
อ๋อน้องเหมือนกันใช่ปะ
เต้าหวยชากังราว
แล้วเดี๋ยว
อุ้ยมีขนมเยอะเลย พี่กำภูขนมเยอะมากเลยนะคะเค้กปัจจุบันก็มี
แค่เอานี่คือ
เต้าหวยเฉาก๊วย
คืออะไร
เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยมี
แต่เขาอะเก็บไว้ในตู้
อ๋อเฉาก๊วยมีใช่ไหม
งั้นกินเฉาก๊วยดีกว่าเนาะพี่เนาะ
งั้นคืน
กินเฉาก๊วยดีกว่า
โอ้
ไม่ทำการบ้านเลยไกด์อะ
ไก่ถั่วนี่ไม่ยังไงวะงงๆไม่คุยกับ
ไกด์แจ็ค
เฮ้ยตกลงครับพี่เอานี้ปะ
เอาเฉาก๊วย
เขานั่งเขาไม่สนใจแล้ว
เดี๋ยวลูกทัวร์รอแป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคมีเฉาก๊วยนะ
เฮ้ยแต่ขนม คุณรัชนีขนมน่ากินนะ
หยิบมาอยากกินอะไรหยิบมา
ขนมไอ้นี่นะ
เอาแล้ว
เนี่ย
25 บาทก็เอามะพร้าวนี่ก็ดีค่ะ เติมน้ำตาลค่ะ
วุ้น อันนี้วุ้นกะทิ
วุ้น
เอาวุ้นกะทิเนี่ยมากินเนี่ยโอ้
ก็จะมีตะกร้าใส่นะ
เย็นเย็น
พี่มันมีขนมปังตรงนู้นด้วยนะขนมปัง นิ่ม
วุ้นลูกตาลนะวุ้นลูกตาล
ระวังน้ำตาลเกินนะคะ
เนี่ย
มา มา
วุ้นมันกินได้ไม่เยอะนะพี่
นี่คนละชิ้นสองชิ้นก็หมดแล้ว
นี่อันนี้
วิไม่ใช่
เปียกปูนใบเตย
เปียกปูน
อันนี้ย่านเนี้ยแถวพิษณุโลกแถวกำแพงเพชรเนี่ยเขาทำอร่อยนะ
เหรอ
เปียกปูนใบเตยเนี่ย
ชอบกินปะ
มันก็เป็นขนมแล้วอะ
อันนี้ทับทิม ทับทิมกรอบ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้กลัวอ้วนลดความน้ำหนัก
กลัวอ้วนช่วงนี้งดข้าว อ่ะปาร์ตี้กัน งดข้าว
ก็เลยเน้น
งดข้าว
มันจะอ้วนหรือมันจะผอมคะเนี่ย
ปาร์ตี้งดข้าว
โอ้ย
วิธีกิน เอ้ยอร่อยเลย
โอ้ย
อันนี้คือเฉาก๊วย เอาละฮะ
ว้าวว้าวว้าวอันนี้สั่งมากี่แก้วเนี่ย
นี่ไงคุณรัชนี
ครบนะโอเค
มาที่นี่
ใส่นมก็ได้นะถ้าอยากใส่นมนะเราพี่
นะแล้วเอานมที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเขาใส่ให้เอาไหมล่ะ
เอา
เอานะ
มันไม่มีนมแล้วมันจะกินยังไง <laughs> อะไร
กินใส่นมน้องแบบมากเลย
เอาเหรอเขาไม่ใส่นมเหรอ กินยัง
ใส่นมต้องเพิ่มตังค์ด้วยใช่ไหม โอ้ยแจ็คเขาจ่ายตังค์ให้นะน่ะพี่โจ้น้องจ่ายตังค์ให้
เหรอ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ไง
เดี๋ยวมันก็มาคิดตังค์ทีเหมือนเดิม
<laughs> ปาร์ตี้ค่ะปาร์ตี้เฉาก๊วยค่ะ
เรียกมันมากินนี่ดิ
เฉาก๊วย มันจะมีทั้งเฉาก๊วยและเฉาก๊วยนมสดเนาะ
อยู่ปะ
แล้วแต่ชอบใช่ไหมเฉาก๊วยและเฉาก๊วยนมสด
ถ้าแท้ๆก็ต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใส่นม
อ๋อของแท้ต้อง
เอา
ดั้งเดิมต้องไม่ใส่นม
เขาใช้ช้อนหรือใช้อะไร
นี่วัยรุ่นหน่อย
ใช้ช้อนตักเฉาก๊วยใช้น้ำ
นี่อร่อยนะ เขาหนึบหนึบดีนะ
ใช่
อ๋อ
ชากังราวก็
แตกต่างเลย
โอ้สัมพีมัน
นะ
หนึบหนึบดีนะ
เลยเราไป
แตกต่างจากเฉาก๊วยที่เราเคยกินเลยนะ
เลยไปแล้วเลยเขาเลยเอาแล้ว
มันเลยไปด้านนู้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ลงไปแล้ว
พูดก็พูดนะ
พูดเลยค่ะ
แต่ก่อนผมไม่ชอบพี่ไม่ชอบกินเฉาก๊วยพี่เคยกินครั้งหนึ่ง
เพราะอะไรคะ
เคี้ยวเข้าไปคำแรก
โดนทราย
มันเจอทรายมาไม่รู้มาไง
มันเอา
น้ำตาลทราย
ทำกับดิน
ไม่
น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแม่ละลายบ้าง
ไม่ใช่น้ำตาลทรายเหมือนดินอ่ะ ก็เลยไม่เคยกินอีกเลย
ตอนเขาหล่อก็อาจจะวางกับพื้น
เนี่ยนี่เป็นครั้งที่สองที่ลองกินดูแล้วก็เอ้ยแต่ของเขาแบบ
โอเคใช่ไหม
หนุบสะอาด
แล้วเขาขายเป็นถุงเลยนะเราเอาแช่ตู้เย็นที่บ้านแล้วใส่น้ำแข็งได้เลย
เข้าใจว่าทั่วๆไปอาจจะขึ้นอยู่กับความสะอาดด้วยเนาะ
ใช่หรอ ไม่ใช่
คนละเช็ดนะ
นะ
ชุดแรกนครสวรรค์
พี่ชมพูโอเคไหม อร่อยไหม
อร่อยดี
คลายร้อนนะคะ
ช่วงนี้เราลดความอ้วนกัน เราไม่เน้นข้าว
น้ำตาลกับแป้ง
เราเป็นน้ำตาลกับแป้งครับ
อากาศข้างนอกอะมันร้อนมากเฉาก๊วยมันเอาเฉาก๊วยช่วย
เออมันเหมาะสำหรับช่วงอากาศร้อนๆเนาะ เฉาก๊วยก็หนุบดีจัง
เขาบอกว่ามันเป็นขนมที่ คลายร้อน ถ้าเป็นเพชรบุรีก็ เขาแช่ถูกไหม
พี่ดาเขาแช่
ก็แค่ไม่เอา
ถ้ามาที่กำแพงเพชรก็ต้องเป็นเฉาก๊วย เป็นสมุนไพรคลายร้อนนะคะช่วยลดความร้อน
ใช้ได้เลย
เหมือนโดนทำโทษอ่ะกินข้าวแช่
เนื้อของเฉาก๊วยเขาอร่อยดีอ่ะ
หนุบหนุบ
มันหนุบๆดี
ไม่น่าละเขาดัง ไม่ใช่ดังเพราะว่าทำ marketing นะดังด้วยรสชาติด้วยอะไรด้วยนะ อ้าวน้ำแข็งอยู่ข้างบนเฉาก๊วยอยู่ข้างล่างทำไงเนาะบัดนี้
กินน้ำแข็งให้หมดก่อนแล้วค่อยกินเฉาก๊วย
<laughs> โอ้ น้ำแข็งกินไม่หมดกินยังไงอะ
เทใส่ได้ไหมพี่
น้ำแข็งเอาไปเติมใช่ปะวะ
ตัดจะเติมน้ำแข็งเหรอเนี่ยของพี่ตั๊ด
เอาบอกพี่ละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันน้ำแข็งมันเหลือเอาไปเติมดี
อ๋อไปเติม อ่ะพี่รักใส่นี่มันถุงสองชั้น
เขี่ยน้ำแข็งออกนะ ราคาถ้วยเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่วะไม่ได้ดูบิลเลย
ต้องดูในบิน คือของไม่ได้ดูบิน
เดี๋ยวดูราคาให้นะคะ
เห็นไหมพี่
เฉาก๊วย20 บาท
บางบอกตอนเช้าอากาศ
เฉาก๊วย 20 บาท
ถ้าใส่เพิ่มถ้าใส่นมเพิ่มอีก
ถ้าใส่นมเพิ่มอีก5 บาท
ไอ้บางบอกว่าเช้าที่ลำปางอากาศ
ปังเล็กปังเล็กคือไหนจ๊ะ
เออ
ปังเล็ก30 บาทปังเล็ก อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือปังเล็กนะคะ
ไอ้พวกนี้ก็25 บาทเองนะ
วุ้น25 บาท
เออไม่แพง
วุ้น35 บาทค่ะคัพเค้กคือไหนคะ
ไม่มีครับคัพเค้กไม่มีครับ
คัพเค้ก อ๋อนี่คือคัพเค้ก
อันนี้คัพเค้กอันนี้ปังเล็ก
อ๋อ เอออันนี้คัพเค้กคัพเค้กคือคัพเค้กที่ทรงถ้วยๆเนาะ
นี่ปังเล็ก
คัพเค้กเนี่ย35ถ้าปังเล็ก25 บาทค่ะ
อันนึงอีกอันนึงนี่ทีเด็ดมีทีเด็ด
ไม่มีนะ
ต้องมีสิครับก้นหอยครับ
ไม่มีในบินนะ
จริงปะ
จริง
แถมดีเลย
เฮ้ยไม่ได้ต้องไปจ่ายเงินปังเล็กเฉาก๊วย
มันจะไม่มีได้คุณ
หน่วยเขาเรียกหน่วย
หอย
เขาเรียกอะไรอ่ะวุ้น35วุ้น25ก็25 35ประมาณนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเมนูคลายร้อนที่โอเค
อันไหนอร่อย
หวาน เจ้มจนเด็ด
ไปเอามาเพิ่มได้นะ อร่อยไม่ครบคนมันแค่4 ชิ้น ไม่ครบคน เขาจะไม่หวานมากเนาะ
ลองเต้าหวยต่อไหมหลังจากนั้นน้ำเต้าหวยลองเต้าหวย
มา ดูคัพเค้กหน่อย
ไม่ work แล้ว
คัพเค้ก
เอาซื้อน้ำเต้าหวยแล้วมาใส่
ไอ้บางออนอยู่ร้านริมปิงอ่ะ
เต้าหวยเคยกินแล้วนะ
พี่กำภูรู้ไหมว่าเขามีไส้ด้วย
อะไรนะ
คัพเค้กเขามีไส้อ่ะ
ขนมปังอะเหรอ
คัพเค้กอ่ะ ไส้ลาวา
มันมาช่วยใครล่ะ
พอกินแล้วกินแล้วกันต่อส้มตำต่อแก
เอาละค่ะเรา
ใช่
แล้วก็ลองกินส้มตำ
ก็
ต้องหาร้านอร่อย
เลยแกจะ
ทำไมตัวเราบวมๆมาแล้วอุตส่าห์ลดแป้
แล้ว
<laughs> มันอ้วนเมื่อกี้ค่ะ
ง นะ
เอาเป็นว่าขนมหวานเสร็จแล้วเราก็ตบด้วย
ส้มตำ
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 เรื่องก็บอกเลี่ยนไง
ส้มตำหลังขนมหวาน
ไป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 หาส้มตำ เลี่ยนนั่นแหละจริง
กินส้มตำ
พี่โจเอาจริงไง
ๆใช่มันเลี่ยนมันกินหวาน
แต่
ดูหน้า
เยอะเกิน
เผ็ดเลย
พี่โจ
หวานเยอะเกิน
หวานเยอะเกินตบด้วยส้มตำ
ดูดิเออ
เออ
ไปหาอะไรเผ็ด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 แบบนี้จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด
โอ้โห อ่ะไปหาอะไร
ส่วน
อืม
เผ็ดๆอ่ะพริกสิ
ไป
เสร็จแล้วพอกินส้มตำเสร็จ
อ่ะฮะ
หา
ของหวาน
หาอะไรหวานหวานหาอะไรหวานหวาน
ขนมหวาน
มันวนลูป
โอเคค่ะไป
ไป อร่อยฮะ
เอานี่
โห
สุดท้ายพี่แจ็คกี้อ่ะ
เสียหายเยอะมากเลยอ่ะปาร์ตี้ขนมหวาน
เอาให้หมดเอาให้หมดอุ้ย
ที่มันคืออะไรอ่ะ
นี่น้ำเขากินได้
แต่ป่วยสนุกเลย
เอาไหนบอกจะไปหาส้มตำ
ไปอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเห็นถั่วต้ม
ค่ะ
ถุงเท่าไหร่จ้าคุณป้า
ฮะ
ถุงใหญ่50จ้ะ
ถุงใหญ่50เดี๋ยวนี้มีแต่ถั่วแบบนี้เนาะถั่ว
ค่ะ
ลิสงบ้านเราไม่ค่อยมีเนาะ
หายากเขาไม่ค่อยปลูกกันแล้วค่ะ
เออ ฮะ
มันอาจจะไม่ได้ค่อยได้ผลเท่าถั่วเกษตรมั้ง เขาเลยไม่ค่อยปลูกกัน
เหรอ
อะไรดีคะม่วงไหม
อืม
คนไม่ค่อยจะปลูกกันแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเล็ก
เม็ดเล็กใช่ไหมอืม
ใช่แต่อร่อยกว่านะ
ถึ
ใช่ใช่
งจะเล็กแต่ก็
แต่อร่อย
มันแล้วก็อร่อย
ใช่
อืม
นิยมปลูกอย่างนี้กันแล้วอ่ะ
เนี่ยถึงจะเล็กแต่ก็มันอร่อย
ส่วนถั่วเกษตรใหญ่แต่อร่อยน้อยกว่า
อร่อยคนละแบบค่ะ
แต่ถ้าเล็กอ่ะมันอร่อย
อ๋ออร่อยคนละแบบ
คนละแบบ
พูดถึงถั่วใช่ไหม
คน <laughs>
ไป ยังไงงง
โอ้โห อันนี้คือแดดนะคะ ร้อนมาก
โอ้ยถั่วนี้มันไม่มันจริงว่ะ
ร้อนมากร้อนมาแดดจะแผดจะเผา
ไม่มัน มันหนุบ